ตอนที่สองร้อยหกสิบเจ็ด ร้านเซี่ยหมิงจี้ ท่านทราบหรือไม่ว่าตอนที่ต้าเตี้ยนเซี่ยองค์ชายใหญ่สังหารนักรบชนชาติหู หนามทองแดงที่ใช้คิดค้นได้อย่างไร นั่นไม่ใช่ทำจากเหล็กหรอกหรือ มิใช่แต่ก็ใกล้เคียงท่านทราบหรือไม่ แคว้นเปยฉียังไม่มีสิ่งของเช่นนี้ ดังนั้นฮ่องเต้เปยฉีสนพระทัยต่อยุทโธปกรณ์ที่ผลิตจากโรงงานสรรพาวุธของท้องพระคลังที่สุด อย่างยากเย็นวันนี้ค่อยสนทนาถึงหัวข้อนี้ หญิงสาวจากเปยฉีย่อมบังเกิดความสนใจกล่าวว่า ไม่ทราบ คู่สนทนาของนางทอดถอนใจกล่าวว่า ลวดทองแดงยากดึงได้ ฟังว่าเกิดจากพ่อค้าแดนเจียงหนันผู้หนึ่งแย่งชิงเหรียญกระสาบทองแดงเหรียญหนึ่ง นี่ย่อมเป็นเรื่องตลกขบขัน ดังนั้นหญิงสาวนั้นรับฟังจนเชิดปากน้อยๆขึ้น คู่สนทนาของนางถามอีกว่าท่านทราบหรือไม่ว่าทางน้ำที่ไหลจากบึงซาหูเข้าสู่แม่น้ำใหญ่เกิดขึ้นอย่างไร หญิงสาวนั้นสั่นศีรษะไม่คิดเล่นสนุกเป็นเพื่อนมัน คนผู้นั้นโคลงศีรษะกล่าวว่า เพราะว่าพ่อค้าแดนเจียงหนันทำเหรียญกระสาบทองแดง ตกลงในโพรงมุกสิ จึงขุดเจาะเข้าไป ไห่ถังมองดูฟ่านเสียนเล่าเรื่องตลก ขบขันมองดูอยู่ครึ่งค่อนวันจึงกล่าวว่าข้าข้าพเจ้าฟังเรื่องชนหัวทั้งสองเรื่องเข้าใจ แต่ไม่ทราบว่าท่านคิดกล่าวอันใด ฟ่านเสียนเกาผมที่ท้ายทอยสองวันนี้ซื่อๆไม่สดชื่นเท่าที่ควร ตอนนี้สางผมออกแรงเกินไป ดึงเส้นผมมันโดยแรงจนเกิดเป็นรอยผื่นแดง มันทางหนึ่งเกาทางหนึ่งกล่าวว่า เรื่องชนหัวทั้งสองเรื่องนี้บอกตัวพวกเราว่าสำหรับกับพ่อค้าความตระหนี่เป็นคุณสมบัติที่ควรแก่การชื่นชม ส่วนผลประโยชน์นั้นเป็นความเย้ายวนที่พวกมันไม่อาจต้านทานได้ นี่เป็นเรื่องชวนหัวของชาวโหยวไท่เหรินที่มันได้ยินเมื่อชาติปางก่อน จึงดัดแปลงเป็นพ่อค้าแดนเจียงหนันก็กลมกลืนยิ่ง โหยวไท่เหรินเหรอ ชาวยิว เป็นเรื่องของชาวยิว ฟ่านเสียนหันหลังให้ชี้มือไปที่แผ่นหลังตนเอง เมื่อครู่มันเกาต้นคอสุดท้ายอาการคันลุกลามไปถึงแผ่นหลัง ถึงแม้ว่ามันฝึกท่าฝีมือย่อยสามารถเกาถึงตำแหน่งนั้นแต่ไม่สบายเท่าที่ควร จึงชี้มือไปที่แผ่นหลังตนเองต่อไห่ถัง ไห่ถังถลึงตาใส่มันแต่ยื่นมือออกไปเกาแผ่นหลังมันโดยกั้นด้วยเสื้อผ้าชั้นหนึ่ง เมื่อมืออันแยบคายที่โค้โค่นผู้เส้นสวงรองของศาลเจ้าชิ่งลงโดยง่ายดายใช้เกาคันให้กับมัน ให้ความรู้สึกที่สุขสบายแก่ฟ่านเสียนจึงส่งเสียงครางออกมาปากกล่าวว่า ความตระหนี่เป็นนิสัยของพ่อค้า หมิงชิงตายอมเฉือนเนื้อถึงเพียงนี้กลับเหนือความคาดหมายข้าพเจ้าอยู่บ้าง มิหนำซ้ำเรื่องราวเกี่ยวพันถึงผลประโยชน์ ปีหน้าข้าพเจ้าต้องปลอบขวัญตระกูลซุนแห่งเฉียนโจวกับพ่อค้าที่ปีนี้ประมูลไม่ได้ ดังนั้นรบกวนท่านบอกต่อฮ่องเต้ของท่านว่า ปีหน้าอย่างมากรักษาจำนวนที่ส่งให้ในปีนี้ยากที่จะเพิ่มได้ ไห่ถังส่งเสียงดังอืม จากนั้นถามว่าคิดจัดการกับตระกูลหมิงอย่างไร ดูเหมือนท่านพอใจต่อท่าทีของหมิงชิงตายิ่ง ฟ่านเสียนสั่นศีรษะกล่าวอย่างจริงจังว่าท่าทีของมันไม่ได้หมายถึงท่าทีของตระกูลหมิง เหตุการณ์ในคืนนั้นยังไม่ยุติ ข้าพเจ้าจะไม่เลิกรา ตอนนี้ตระกูลหมิงรับบาดเจ็บด้านเศรษฐกิจ เกิดอาการเลือดไหลออกจากร่าง แต่ยังมีสุขภาพแข็งแรง คิดกลืนกินพวกมันลงไปในคำเดียวยังทำไม่ได้ ดังนั้นตราบใดที่ข้าพเจ้าอยู่ในแดนเจียงหนาน ข้าพเจ้าจะเฉือนเนื้อพวกมันออกมา นี่เรียกว่าเขมือบกินทีละน้อย ไห่ถังรับฟังจนเศร้าใจแทนหมิงชิงตา หมิงเหลาแหย่จือยอมค้อมหัวให้แล้ว ยังไม่อาจหักห้ามแผนการของฟ่านเสียนไว้ ฟ่านเสียนคล้ายคาดเดาออกว่านางคิดอะไรจึงอธิบายว่า ตระกูลหมิงต้องไม่งอมือรอความตาย ปัญหาอยู่ที่แผนการที่เสี่ยวเอี้ยน หมายถึง หมายถึงเอียนปิงหวินนะกำหนดไว้ ปัญหาอยู่ที่แผนการที่เอียนปิงหวินกำหนดไว้ต่างกับที่จัดการกับตระกูลซุย ดังนั้นข้าพเจ้าได้แต่ดำเนินการใต้ตัวบทกฎหมายของรัฐชิ่ง ใช้อุบายอย่างเปิดเผย ท่านอย่าได้เข้าใจว่าหมิงชิงตายอมอ่อนข้อเพื่อยุติเรื่องราว มันเพียงคิดถ่วงเวลารอดูความเปลี่ยนแปลงในมหานคร มันเน้นย้ำว่าสำหรับกับตระกูลหมิงสถานการณ์ในมหานครต้องเกิดความเปลี่ยนแปลง ไม่เช่นนั้นพวกมันได้แต่ถูกราชสำนักกลืนกินลงไป ไห่ถังกล่าวเสริมว่าดังนั้นท่านไม่ปล่อยให้พวกมันรอต่อไป หากคิด ริดรอนกำลังของพวกมันก่อนที่มหานครจะเกิดความเปลี่ยนแปลง ฟ่านเสียนกล่าวด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกว่าไม่ผิดทุกประการล้วนทำตามกฎเกณฑ์ หนึ่งเดียวที่ข้าพเจ้าวิตกกังวลคือ ตระกูลหมิงมีชื่อเสียงดีงามบัญชีของกิจการขนถ่ายไม่พบปัญหาใด พวกมันมีความสามารถในการลบร่องรอยบนเกาะร้างนั้นก็ไม่มีข่าวคราวคล้ายกับมีคนช่วยปกปิดให้กับพวกมัน เมื่อเผชิญหน้ากับตระกูลใหญ่ที่คล้ายอ่อนโยนและมีศีลธรรมอันดี หากว่าข้าพเจ้าหรือว่าสำนักตรวจสอบบีบคั้นตระกูลหมิงเกินไป ตระกูลหมิงจะแสดงท่าทีน่าสงสารสุดท้ายอาจกระตุ้นให้ชาวเจียงหนันโต้กลับมา ไห่ถังยิ้มพลางกล่าวว่าท่านไม่ใช่คนที่ใส่ใจกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่น ฟ่านเสียนก็ยิ้มออกมากล่าวว่านี่เป็นความสัตย์จริง แต่ว่าข้าพเจ้าไม่ใส่ใจไม่ได้หมายความว่าฝ่าบาทไม่ใส่ใจ ฝ่าบาทหวังให้ได้รับการจารึกในประวัติศาสตร์ทั้งคงพระราชอำนาจไว้ ไม่เช่นนั้นราชสำนักมีวิธีจัดการกับตระกูลหมิงมากมาย เหตุใดจึงไม่ลงมือ เพราะกลัวว่าในสายตาผู้คนเห็นว่าเจ้าชีวิตแล้งน้ำใจ กลายเป็นรอยด่างในบันทึกประวัติศาสตร์ ไห่ถังกล่าวถามว่าฮ่องเต้รัชชิ่งเป็นบุคคลเช่นนี้หรือ ฟ่านเสียนฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าขอให้เชื่อข้าพเจ้า ฝ่าบาทเป็นคนที่นิยมชื่อเสียงไม่เช่นนั้นครั้งก่อนฟ้าเกิดเมฆมงคล พระองค์คงไม่แย่งชิงหน้าตากับฮ่องเต้ของท่าน ครั้งนี้ฝ่าบาทส่งข้าพเจ้ามายังแดนเจียงหนานจัดการกับตระกูลหมิง ก็หวังให้ข้าพเจ้ากระทำการอย่างหมดจดงดงาม ทั้งคิดเหยียบย่ำตระกูลหมิงจนตาย แต่ไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ หากว่าเมื่อถึงเวลานั้นชาวเจียงหนานเจ็บแค้นใจแทนตระกูลหมิง ส่วนขุมกำลังในมหานครก่อวอร์ดฝ่าบาทต้องเรียกตัวข้าพเจ้ากลับมหานคร ไห่ถังกล่าวด้วยความสงสัยอยากรู้ว่า อย่างนั้นวันนี้เป็นวันที่สี่หลังการเปิดประมูลของท้องพระคลังแล้ว เหตุใดท่านไม่ทำอะไร ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่าผู้ใดบอกว่าข้าพเจ้าไม่ทำอะไร ข้าพเจ้ายังใช้สมองความคิดต่อเรื่องของหอโอบจันทร์ไม่น้อย เมื่อเอ่ยถึงหอโอบจันทร์ไห่ถังเกิดความคิดที่ประหลาดพิกลขึ้น ทอดถอนใจกล่าวว่าท่านคิด ท่านหยิบยืมเงินข้าพเจ้านำไปบูรณะทางน้ำยังพอทำเนา แต่กลับนำเงินของราชวงศ์ต้าฉี ฉียิ่งใหญ่ของเราไป เปิดซ่องคณิกา ข่าวคราวนี้พอแพร่ไปถึงเมืองซ่างจิงฝ่าบาทคงหัวเราะเยาะข้าพเจ้าแทบตาย ฟ่านเสียนทราบว่ายอดหญิงแห่งเปยฉีคับข้องใจต่อเรื่องที่ตนเองเปิดหอนางโลม จึงกล่าวอย่างจริงจังว่าการบูรณะทางน้ำเป็นการสร้างกุศล ข้าพเจ้ายังจะแก้ปัญหาผู้อพยพลี้ภัยสร้างบุญกุศลอีกทางหนึ่ง แต่ท่านอาจยังไม่ทราบ การเปิดหอนางโลมก็เป็นการสร้างบุญกุศล ไห่ถังบังเกิดความสงสัยใจครุ่นคิดว่าหอนางโลมบีบบังคับให้สตรีกระทำเรื่องราวที่น่าเวทนาเช่นนั้น เกี่ยวข้องใดกับการสร้างบุญกุศล ฟ่านเสียนซีชี้มือไปที่ด้านหลังบอกไม่ให้ถังเกาหลังต่อไป ปากกล่าวว่าอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติหนึ่งคือนักฆ่าหนึ่งคือนางคณิกา เรื่องนี้ท่านไม่สามารถเปลี่ยนแปลง ข้าพเจ้าก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง แม้แต่ท่านแม่ก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้อาชีพนี้ต้องดำรงคงอยู่ต่อไป อย่างนั้นพวกเรามิสู้ควบคุมกิจการนี้ไว้กำหนดกฎเกณฑ์ขึ้น พยายามปกป้องผลประโยชน์ของสตรีที่น่าเวทนาเหล่านั้น มันยกอ้างคำกล่าวของโกเล้งซึ่งเอ่ยถึงอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลกทั้งถ่ายทอดข้อความที่เกลี้ยกล่อมสื่อฉางลี่ออกมาสุดท้ายสรุปว่าข้าพเจ้าเปิดหอนางโลมเพื่อคุ้มครองนางคณิกาเหล่านั้นส่วนผู้ที่ยกอ้างศีลธรรมจรรยาปิดหูปิดตาไม่ยอมรับว่าในโลกมีเรื่องเช่นนี้จึงไร้ซึ่งเมตตาธรรมไม่ได้ยึดถือนางคณิกาเหล่านั้นเป็นผู้คน เมื่อฟ่านเสียนเอ่ยถึงนโยบายนโยบายใหม่ของหออบจันทร์ยกตัวอย่างเช่น เชิญหมอมาตรวจโรคและนางคณิกามีวันหยุด มือที่ไห่ถังกำลังเกาให้กับฟ่านเสียนต้องหยุดชะงักไว้เมื่อมองดูต้นคอของฟ่านเสียนคล้ายคิดไม่ถึงว่าฟ่านเสียนไม่ได้กล่าวแปลกปลอมหากแต่กระทำเรื่องเหล่านี้จริงๆหลังจากรับฟังจนจบความสีหน้าไห่ถังทอแววเลื่อมใสปรากฏวูบแล้วหายวับกล่าวเบาๆว่า อันจือกล่าวมีเหตุผล อันจือนี่เป็นชื่อรองของฟ่านเสียนนะครับ แปลว่าอยู่ว่าง ไม่อยู่ว่างหรืออยู่ว่างนี่แหละ ฟ่านเสียนรู้สึกเหนือความคาดหมายส่งเสียงดังอืมเป็นเชิงถามพลางเหลียวหน้าไปเห็นอีกฝ่ายตอบวาจาอย่างจริงจังความรู้สึกนี้ไม่ดีนักคล้ายฉีจื้อหลิงกำลังเกลี้ยกล่อมนางเสียนซือก็มิปานมันสลัดศีรษะ ขับไล่การนึกโยงนี้ไปจากห้วงสมองจู่ๆกล่าวขึ้นว่าต่อต่อขออภัย ฉีจื้อหลิงกำลังเกลี้ยกล่อมนางเสียนซือหมายถึงคู่พระคู่นางในมังกรคู่สู้สิบทิศ คราครั้งนี้ถึงกับรอบไห่ถังส่งเสียงดังอืมคำหนึ่งฟ่านเสียนกล่าวว่าเมื่อหลายวันก่อนเราท่านห่างเหินไปบ้างภายหลังข้าพเจ้านึกทบทวนดูนี่เป็นปัญหาของข้าพเจ้าแน่นอนในการนี้ มีปัญหาของท่านแต่เมื่อสืบสาวราวเรื่องดูถือเป็นปัญหาของข้าพเจ้า ไห่ถังแม้ไม่เข้าใจว่ามันคิดกล่าวอันใดทั้งไม่เข้าใจถ้อยคำที่พิรี้พิไรเหล่านี้แต่ยังนึกโยงไปถึงตอนอยู่บนเส้นทางโบราณนอกเมืองซ่างจิงชายหนุ่มผู้นี้เอ่ยถึงโลกของพวกมันและโลกของพวกเรา มุมปากของนางปรากฏรอยยิ้มน้อยๆขึ้นฟ่านเสียนจับจ้องมองตาของนางกล่าวว่าข้าพเจ้าร้องขอความจริงใจในระหว่างสหายแท้จริงแล้วไม่จริงใจต่อท่านมากพอดังนั้นนี่เป็นปัญหาของข้าพเจ้าส่วนท่านนับตั้งแต่ออกจากแคว้นเปยฉีมาถึงแดนเจียงหนันทุกวันจับจ้องมองเงินจำนวนมากทั้งเป็นกังวลต่อข้าพเจ้าต่างๆนานาสร้างความกดดันแก่ท่านไม่มีจิตใจที่สงบนิ่งเช่นกาลก่อนไม่สามารถคลายความกดดันส่วนนี้ถือเป็นปัญหาของท่านแต่ว่าท่านมีความกดดันข้าพเจ้าก็มีความกดดันเมื่อสืบสาวถึงที่สุดความกดดันนี้เป็นข้าพเจ้าก่อขึ้นดังนั้นปัญหานี้ถือเป็นของข้าพเจ้า ไห่ถังยกมือปิดปากหัวเราะเพียงเผยเห็นดวงตาที่กระจ่างใสดุจน้ำทะเลสาบฟ่านเสียนงงงันวูบกล่าวอย่างลืมตัวว่าดวงตาที่งดงามนัก ทั้งสองส่งเสียงดังอืมพร้อมกันฟ่านเสียนหัวเราะพลางกล่าวว่าคิดไม่ถึงท่านก็มีบ้านของหญิงสาวเยาว์วัยแต่ว่ากล่าวถึงที่สุดจนบัดนี้ท่านยังไม่ได้บอกต่อข้าข้าพเจ้าว่าท่านอายุเท่าใด เห็นไห่ถังมีสีหน้าขุ่นเคืองอยู่บ้างจึงโบกมือกล่าวว่าหันเหหัวเรื่องเถอะเมื่อครู่ไม่ใช่ถามว่าสองวันนี้ไฉนไม่มีความเคลื่อนไหวต่อตระกูลหมิงหรอกหรือ ไห่ถังฝืนใจกล่าวสับประหยอกว่าท่านบอกว่าท่านวุ่นวายกับการตกแต่งหอนางโลมฟ่านเสียนผงกศีรษะกล่าวว่านี่เป็นข้อหนึ่งแน่นอนปัญหาสำคัญคือข้าพเจ้ากำลังรอเซี่ยซี่เฟยทุเลาจากอาการบาดเจ็บ ค่ำคืนจันทรคติเดือนสามวันที่ยี่สิบหกตัวเมืองตะวันตกของเมืองซูโจวซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพ่อค้าที่ค้าขายกับท้องพระคลังกับพ่อค้าเกลือจุดโคมไฟสีแดงเสียงประทัดดังกึกก้องบรรยากาศเบิกบานหรรษาที่แท้ประมุขค่ายน้ำแดนเจียงหนานเซี่ยซี่เฟยซึ่งมีหน้ามีตาจากการค้าประมูลสินค้าของท้องพระคลังได้ซื้อตึกในเมืองซูโจวหลังหนึ่งวันนี้เปิดประตูรับแขกอย่างเป็นทางการซึ่งความจริงเศรษฐีแดนเจียงหนานมักมีตัวตึกของตัวเองอยู่นอกเมืองซูโจวปกติพักอาศัยในสวนอุทยานน้อยครั้งจะพักอยู่ในเมือง แต่ว่าพวกมันจำต้องมีที่อยู่อันภูมิฐานที่ตัวเมืองตะวันตกเนื่องเพราะนี่เป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ฐานะและแสดงออกถึงขุมกำลังของตระกูล ตัวเมืองตะวันตกที่ดินราคาแพงที่ผ่านมาไม่มีคนยอมขายบ้านช่องดังนั้นไม่ใช่ทุกคนมีคุณสมบัติเข้าพักเซี่ยเฟยมีที่มีตึกของตนเองเพราะว่าภายหลังเหตุการณ์ประมูลของท้องพระคลังแดนเจียงหนานได้ยอมรับคุณสมบัติของมัน แน่นอนเซี่ยเฟยเข้าพักเข้าพักในเมืองซูโจวเพื่อฟอกตัวให้สะอาดสะอ้านลบคราบชาวมิจฉาชีพออกดังนั้นย่อมไม่อาจเข้าพักในฐานะประมุขค่ายน้ำแดนเจียงหนานตอนนี้มันเป็นร่างเป็นเถ้าแก่ร้านเซี่ยหมิงจี้ คำจี้เป็นคำต่อท้ายของร้านค้าของชาวจีนก็หมายถึงร้านเซี่ยหมิงนี่แหละ ร้านเซี่ยหมิงจี้คำจี้เป็นคำต่อท้ายร้านค้าของชาวจีนครับคำอธิบาย เซี่ยหมิงจี้ย่อมเป็นร้านค้าที่เปิดใหม่ชื่อนี้ซ่อนความในไว้พ่อค้าที่มาอวยพรต่างทราบแน่แก่ใจคำว่าหมิงสะดุดตาถึงเพียงนั้นเพียงไม่ทราบว่าวันนี้ตระกูลหมิงจะส่งคนมาหรือไม่ฟังว่าประมุขตระกูลหมิงหมิงชิงตาหลังจากสลบสลายสองวันให้หลังค่อยฟื้นคืนมา สภาพร่างกายย่ำแย่ยิ่งรถม้าคันหนึ่งจอดนิ่งที่หน้าร้านเซี่ยหมิงจี้ตัวรถเป็นสีดำไม่มีสัญลักษณ์อันใดแต่จัดองครักษ์อารักขาโดยรอบบนท้องถนนก็เพิ่มคนแปลกหน้าขึ้นล้วนบุกบ่งบอกถึงศักดิ์ฐานะของรถม้าคันนี้ เหล่าพ่อค้าที่อยู่หน้าประตูร้านเซี่ยหมิงจี้พากันห้อมล้อมเข้ามาน้อมคำนับต่อรถม้าเตรียมต้อนรับคนในรถม้า ภายในรถม้าฟ่านเสียนกล่าวเสียงอ่อนโยนต่อองค์ชายสามว่าเตี้ยนเซี่ยท่านคิดเข้าร่วมวงจริงๆนี่คล้ายกับไม่ถูกต้อง องค์ชายสามยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่าข้าพเจ้าทราบดีว่าเหลาซือท่านอาจารย์เป็นห่วงอันใดแต่วันนี้เหลาซือไม่คำนึงถึงข้อปัญหา มาเสริมสภาวะให้กับเซี่ยซีเฟย เมื่อเพิ่มเสวียงเซิงคนหนึ่งก็ไม่นับเป็นอย่างไร เสวียงเซิงเป็นคำเรียกตัวเองของนักเรียนนะครับฟ่านเสียนยิ้มออกมาทราบว่าเจ้าตัวน้อยนี้ไม่ลืมเลือนคำสอนของอี้กุ้ยผิงไม่ว่าอย่างไรต้องผูกติดกับตนเองไม่เพียงเป็นสภาพจิตใจยังรวมถึงคำวิพากษ์วิจารณ์ด้วยหนึ่งผู้ใหญ่หนึ่งเด็กชายซึ่งมีศักดิ์ฐานะอันสูงส่งในเมืองซูโจวพอลงจากรถเหล่าพ่อค้าที่นั่งรถ นอกรถต่างน้อมคำนับโดยพร้อมเพรียง ฟ่านเสียนยืนอยู่ในห้องหนังสือลูบคลำโต๊ะหนังสือที่ทำขึ้นใหม่สูดได้กลิ่นหอมจางๆของเนื้อไม้ครุ่นคิดว่าโลกนี้ไม่มีอะไรน่าตระหนกตื่นเต้นแต่ว่าห้องหับที่เพิ่งตกแต่งแล้วเสร็จไม่มีกลิ่นของเจียว่านเพียงข้อนี้ก็พอแล้ว เจียว่านหมายถึงสารเคมีนะ เออทำไมไม่แปลเป็นกลิ่นของสารเคมีไปเลย <laughs> อาจารย์ก็ใส่ทับศัพท์เจียว่าน จากนั้นมันใจหายวุบเพราะว่าตนเองไม่ได้นึกถึงเรื่องที่เกี่ยวกับโลกใบเก่าเป็นเวลานานไม่ทราบหมายถึงอันใดอาจบางทีตนเองยิ่งมายิ่งปรับตัวเข้ากับโลกใบนี้แต่ว่าตนเองบังเกิดความต้องการที่บอกไม่ถูกวนเวียนอยู่ในจิตใจจนคันที่หัวใจยากจะเกาเพียงไม่ทราบว่าที่ต้องการเป็นสิ่งใดทั้งไม่ใช่ยาสูบและไม่ใช่หนังโป๊เปลือย เมื่อมันดึงตัวออกจากห้วงความคิดค่อยพบว่าเซี่ยซีเฟยกับองค์ชายสามมือมองดูตนเองต้องยิ้มเย้ยหยันตัวเองกล่าวว่าชิงเฉิงท่านรับบาดเจ็บให้นั่งพักผ่อนไม่ต้องสนใจข้าพเจ้าข้าพเจ้าวันนี้มักชมชอบเหม่อลอยซึมเศร้า เหล่าพ่อค้าแดนจึงหนันที่มาแสดงความยินดีพอทราบว่าใต้เท้าผู้แทนพระองค์กับองค์ชายสามชักชวนกันมาทั้งหนึ่งนึกอิจฉาเลื่อมใสความโชคดีของเซี่ยซีเฟยทั้งรอบตื่นตระหนกต่อความเคลื่อนไหวของผู้แทนพระองค์กับองค์ชายสามไม่กลัวคำครหาทั้งหนึ่งไม่กล้าส่งเสียงอึกทึกวุ่นวายดังนั้นเสียงดื่มสุราที่ตึกหน้าไม่รบกวนคำสนทนาในห้องหนังสือเขตสวนหลัง เซี่ยซีเฟยก็ตื่นตระหนกต่อการมาของฟ่านเสียนอย่าว่าแต่ผู้ที่ติดตามมันมายังมีองค์ชายผู้หนึ่งฟ่านเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่าตอนนี้ในแดนเจียงหนันล้วนล้วนล่วงรู้ความสัมพันธ์ระหว่างเราท่านคาดว่าในมหานครสมควรล่วงรู้แล้วอย่างนั้นยายต้องหลบหลบซ่อนๆไป เซี่ยซีเฟยกวาดมององค์ชายแวบหนึ่งนึกถึงคำเล่าเรื่องที่โจทย์ขานจากแคว้นเปยฉีถึงมหานครจึงไม่กริ่งเกรงอีกต่อไปบอกกล่าวตรงๆว่าใต้เท้าทีซือผู้น้อยกลัวว่าจะสร้างความยุ่งยากแก่ท่าน ฟ่านเสียนกล่าวเสียงอ่อนโยนว่าความยุ่งยากอันใดท่านทำงานให้กับราชสำนักระหว่างนี้ดูเหมือนมีหน้ามีตาแท้จริงแล้วพบกับความเพลี่ยงพล้ำไม่น้อย เซี่ยซีเฟยนึกถึงพี่น้องที่เสียชีวิตในคืนนั้นต้องมีสีหน้าหม่นหมองลง ฟ่านเสียนถามว่าอาการบาดเจ็บบอบช้ำดีขึ้นหรือไม่ เซี่ยซีเฟยตอบอย่างนอบน้อมว่าดีขึ้นมากนักแล้ว ฟ่านเสียนส่งเสียงดังอืมขบคิดแล้วกล่าวช้าๆว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วงไปสำหรับกับตระกูลหมิงท่าทีของข้าพเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงอาจคืบหน้าชักช้าไปบ้างแต่ว่าท่านอย่าได้เข้าใจว่าเราขุนนางจะถูกการแสดงของผู้ใดหลอกลวงตบตา ภาพเหตุการณ์ที่ประมุขตระกูลหมิงคุกเข่าต่อใต้เท้าผู้แทนพระองค์หลังจากประมูลได้ก็สลบเหมือดไป หลายวันนี้แพร่กระจายไปทั่วเมืองซูโจวดังนั้นเซี่ยซีเฟยประพฤติตนเป็นมีดให้กับฟ่านเสียน หวั่นวิตกว่ามือที่ถือมีดจะวกกลับมายามนี้พอได้ยินคำรับรองจากฟ่านเสียนค่อยคึกคักอักโขความคิดแก้แค้นและแย่งชิงตระกูลหมิงกลับมาเป็นความมุ่งมา่ปรารถนาในชีวิตมันหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากฟ่านเสียนต้องไม่มีวันสำเร็จลุล่วง ฟ่านเสียนจับตาดูสีหน้ามันกล่าวเสียงหนักๆว่าท่านทำงานให้กับราชสำนักราชสำนักต้องหนุนหลังท่านหากกล่าวอย่างตรงๆคือท่านเมื่อเป็นคนของเราขุนนางเราขุนนางต้องเปิดเผยความสัมพันธ์เช่นนี้ต่อชนชาวโลก โดยไม่ต้องปกปิดอำพรางวันหน้าท่านทำงานในแดนเจียงหนันจัดส่งสินค้าขึ้นเหนือจะได้กระทำด้วยความปลอดโปร่ง เซี่ยซีเฟยมีสีหน้าสำนึกตื่นตื้นตันในใจกลับนึกประวันลนลานไม่ทราบว่าใต้เท้าถีซือไฉนรีบเปิดเผยเรื่องนี้ซึ่งความจริงเซี่ยซีเฟยยังเข้าใจว่าตนเองทำงานให้กับราชสำนักหารู้ไม่ว่าเป็นฟ่านเสียนใช้สอยมันไม่ใช่ราชสำนักใช้สอยมันจุดประสงค์ของฟ่านเสียนคือให้เซี่ยซีเฟยขนสินค้าขึ้นเหนือผ่านเส้นทางของตระกูลชุน ตระกูลชุนเมื่อครั้งกันโน้นโดยมีฟ่านซื่อเจ๋อคอยรับช่วงทำการเปิดเส้นทางการค้าของเถื่อนใหม่ ตอนนี้ทางใต้อยู่ในความคุ้มครองของสำนักตรวจสอบทางเหนืออยู่ในความดูแลรับผิดชอบของผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อแพรเว่ยหัว ซึ่งเป็นคนที่ฟ่านเสียนสนิทสนมคุ้นเคยและเป็นบุคคลที่ฮ่องเต้หนุ่มแห่งเปยฉีไว้วางพระทัยถือเป็นเส้นทางที่มิดชิดส่วนผู้ที่ตั้งต้นคือ เซี่ยซีเฟยเอง วันนี้ฟ่านเสียนเดินทางมาโดยไม่คำนึงถึงข้อครหานินทาก็เพื่อผูกเซี่ยซีเฟยอยู่ข้างกายตนเองหลังจากนี้ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เชื่อว่าเซี่ยซีเฟยไม่ใช่คนของฟ่านเสียนเมื่อเริ่มค้าของเถื่อนต่อให้เซี่ยซีเฟยคิดทรยศต่อฟ่านเสียนคงไม่มีผู้ใดกล้าไว้วางใจมันไม่หนำซ้ำศัตรูของฟ่านเสียนจะมุ่งเป้ามาที่เซี่ยซีเฟยทำให้เซี่ยซีเฟยต้องกอดสวมกอดฟ่านเสียนอย่างแนบแน่นกว่าเดิม นี่เป็นการใช้เพศภัยภายนอกผูกมัดจิตใจ มัดคนขึ้นเรือด้วยกันองค์ชายสามดื้อด้านขอขึ้นเรือส่วนเซี่ยซีเฟยไม่ขึ้นเรือก็ทำไม่ได้ ก่อนออกจากร้านเซี่ยหมิงจี้ฟ่านเสียนกล่าวกับเซี่ยซีเฟยว่าพอถึงวันมะรืนขั้นตอนต่างๆคงเสร็จเรียบร้อย เมื่อถึงเวลานั้นท่านต้องออกหน้าแล้ว เซี่ยซีเฟยมีสีหน้าตื้นตันใจถึงแม้ทราบดีว่าใต้เท้าสีซือเพียงต้องการให้ตนเองดึงดูดความสนใจของตระกูลหมิง แต่ในที่สุดตนเองสามารถร้องคำรามในที่ทำการขุนนางเจ้าฟู่เมืองซูโจวดูเหมือนว่าตนเองยิ่งเข้าใกล้เป้าหมายที่วางไว้ทุกขณะ ฟ่านเสียนทอดถอนใจตบไหล่ของมันกล่าวว่าแต่ว่าท่านก็เข้าใจตามตัวบทกฎหมายรัฐชิ่งเรื่องนี้ไม่มีตัวอย่างมาก่อนฝ่ายตรงข้ามเป็นบุตรคนโตของบ้านใหญ่จึงมีเปรียบกว่าต่อให้ทางสำนักให้ความช่วยเหลือก็ไม่แน่ว่าจะเกิดผลตามที่ต้องการสิ่งที่สูญเสียไปหากคิดหยิบฉวยกลับมามีวิธีการอยู่มากมายท่านไม่ต้องร้อนใจและอย่าได้ผิดหวังไป เซี่ยซีเฟยใจสั่นสะท้านเห็นว่าที่ใต้เท้าถีซือเอ่ยถึงไม่เพียงเป็นเรื่องของตระกูลหมิงมิหนำซ้ำคำสมบัติประจำตระกูลคล้ายสอดคล้องกับสิ่งใดดังนั้นประสานมือกล่าวว่าเพราะเรื่องของเราผู้แซ่เซี่ยต้องให้ใต้เท้าวุ่นวายใจช่างไม่กล้ารับจริงๆ ฟ่านเสียนกล่าวว่าท่านรับได้ความจริงบ่งบอกตั้งแต่แรกว่าเราขุนนางเป็นคนที่นึกถึงผลประโยชน์นำหน้าท่านไม่ต้องใส่ใจเกินไป มันยิ่งเน้นย้ำผลประโยชน์เซี่ยซีเฟยยิ่งรู้สึกถึงความจริงใจของอีกฝ่ายต้องน้อมคำนับติดต่อกันส่งฟ่านเสียนกับองค์ชายสามออกจากตัวตึก ซึ่งความจริงฟ่านเสียนกับองค์ชายสามเพียงหยุดแวะที่ร้านเซี่ยหมิงจีแล้วจากไป หลังก่อนหลัง ก่อนหลังใช้เวลาเพียงชั่วน้ำเดือด แต่การแสดงออกและการตัดสินใจของมันได้อาศัยลมปากของเหล่าพ่อค้าถ่ายทอดบอกต่อจนเข้าหูผู้ดูแลรับผิดชอบของตระกูลหมิงหลังจากที่รถม้าออกจากร้านเซี่ยหมิงจี้ก็ไม่ได้เดินทางกลับสวนอุทยานซึ่งเป็นที่พักหากแล่นไปยังตัวเมืองด้านทิศเหนือตัวเมืองด้านทิศเหนือเป็นถิ่นที่อยู่ของนักสู้ผู้กล้าในยุทธจักรดังนั้นสร้างความตื่นเต้นตึงเครียดแก่องครักษ์ที่อารักขาอยู่ข้างรถ องค์ชายสามลืมตากลมกว้างกล่าวถามว่าวันมะรืนเป็นวันอะไรหรือ ฟ่านเสียนกล่าวว่าเซี่ยซีเฟยจะฟ้องร้องตระกูลหมิงแย่งชิงมรดกไป จบตอนนะครับตอนต่อไปลงทัณฑ์ทรมาน อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ